สุดยอดคำคมเปลี่ยนชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ ในชีวิตของเราทุกคนย่อมมีช่วงเวลาที่รู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจ หรือไม่รู้ว่าจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไรดีในช่วงเวลาเหล่านี้คำคมที่มีความหมายลึกซึ้ง และสร้างแรงบันดาลใจ สามารถเป็นแสงสว่าง ที่ช่วยนำทางเราไปสู่ความสำเร็จได้นี้คือสุดยอดคำคม ที่จะปลุกพลังชีวิตคุณให้มีไฟขึ้นอีกครั้ง 1. ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ แต่สิ่งสำคัญ คือการเรียนรู้จากมัน และใช้มันเป็นแรงผลักดันในการก้าวไปข้างหน้า 2. จงเชื่อในตัวเอง แม้ไม่มีใครเชื่อในตัวคุณเลย การเชื่อมั่นในตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะถ้าเราไม่เชื่อในตัวเองแล้ว ใครจะเชื่อในตัวเรา 3. ทุกความฝันสามารถเป็นจริงได้หากคุณมีความกล้าที่จะไล่ตามมัน ความฝันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย แต่การทำให้ฝันเป็นจริงต้องการความกล้า และความพยายาม 4. ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เกิดจากการลงมือทำทุกวัน การทำงานหนัก และความพยายามอย่างต่อเนื่องเป็นกุญแจสำคัญ ในการประสบความสำเร็จ 5. จงมองโลกในแง่ดี แล้วโลกจะสวยงามขึ้น การมองโลกในแง่ดี ช่วยให้เรามีความสุข และสามารถเผชิญกับปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ 6. ถ้าคุณเชื่อว่ามันจะสำเร็จคุณก็จะมองเห็นโอกาส ถ้าคุณเชื่อว่ามันจะไม่สำเร็จคุณก็จะมองเห็นอุปสรรค ความเชื่อในความสำเร็จเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นโอกาส และสามารถก้าวข้ามอุปสรรคได้ 7. จงเป็นตัวของตัวเองโลกนี้มีคนเหมือนกันมากพอแล้ว การเป็นตัวของตัวเองเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ 8. ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีทุกอย่าง แต่อยู่ที่การรู้จักพอ การรู้จักพอใจในสิ่งที่มีเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมาย 9. จงก้าวไปข้างหน้าถึงจะช้าแต่ก็ยังดีกว่าถอยหลัง การก้าวไปข้างหน้าแม้จะช้าเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้ 10. ทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นยืน คุณจะแข็งแกร่งขึ้นอีกนิด การลุกขึ้นยืนหลังจากล้มเป็นสิ่งที่ทำให้เราแข็งแกร่ง และสามารถเผชิญกับปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ คำคมเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิต และสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับคุณได้หวังว่าจะช่วยให้คุณมีกำลังใจ และสามารถก้าวข้ามอุปสรรคในชีวิตได้อย่างมั่นใจนะครับ